สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมมีที่ดินที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งมานำเสนอ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก ตำบลท่าข้าม อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดกรุงเทพมหานคร ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งไร่ สองงาน เจ็ดสิบสามจุดสอง ตารางวา เป็นแปลงมุม รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยม หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า เมตร ลึก ห้าสิบห้า เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วเกือบทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออก ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้าง หก เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย เหมาะจะทำหอพักและอพาร์ตเมนต์ ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้าหรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ สิบล้านเก้าหมื่นห้าพัน บาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ